ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงแรมที่เรามาพักนะครับ อ่าชื่อโรงแรมก็ชื่ออ่า Parador นะครับ อยู่ที่ไบโอนาของสเปนนะครับ นี่คือคือบริเวณของโรงแรมนะครับ ส่วนที่เราเห็นคนเยอะๆนี่นะครับ ก็เป็นงานแต่งนะครับ เป็นงานแต่งก็คือญาติของโจนะครับ เราก็ได้รับเชิญให้มาร่วมงานนะครับ แขกที่มาร่วมงานนี้ก็ สองร้อย คนได้นะครับ แต่ก็มี มาแจมนะครับ ก็ ประมาณ สองร้อย ทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อย กว่าคนนะครับ โรงแรมที่นี่ก็เป็นโรงแรมที่อยู่บนยอดเขานะครับ แต่ก็เป็น ภูเขาที่ไม่สูงมากนะครับ ตัว ของโรงแรมนี้ตั้งอยู่ หน้าผาของของยอดเขาเลยนะครับ ที่เรามองเห็นนี่ก็เป็นทะเลนะครับ ส่วนที่เรามองเห็นสุดลูกหูลูกตานี่ก็เป็นชายหาดที่ยาวนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆกับป่าตองบ้านเรานะครับ แต่ ยังไงก็สู้ชายหาดป่าตองบ้านเราไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าชายหาดของบ้านเรานี่จะสวยกว่านะครับ แต่ที่นี่มันจะสวยตรงที่ว่าวิวเขาดีนะครับ บรรยากาศเขาดีกว่าบ้านเรา บ้านเรานี่มันก็สวยนะครับ แต่บ้านเรานี่มันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ มองลงไปข้างล่างนี่มันจะไม่เป็นหาดนะครับ มันจะเป็นโขดหินส่วนมากนะครับ ก็ ลงเล่นน้ำได้นะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าหินมันจะลื่นนะครับ แต่ ส่วนที่เรามองเห็นตรงโน้นที่เรานะครับ ที่สุดลูกหูลูกตาเนี่ยมันจะเป็นชายหาดที่สวยนะครับ ที่ ที่คนสามารถลงเล่นลงว่ายน้ำได้ แต่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นโขดหินเป็นแนวยาวออกไปนะครับ เอ่อมันไม่สะดวกที่จะ สำหรับคนที่จะว่ายน้ำนะมันไม่สะดวก แต่ส่วนมากที่เห็นก็จะมีคนมานั่งตกปลานะครับส่วนมาก ก็ใกล้ถึงเวลาที่แขกทุกท่านจะ ไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันแล้วนะครับ ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับผม